เอา เอาให้อยู่บ่เอา เอามันอยู่ดิ ยกขึ้นติ ยกขึ้นให้มันหวิดน้ำ เออ อุ้ย อุ้ย มันเบ็ดอยู่คืออยู่สั่น โอ้
จับไหม ใส่ข้างหลังครับ ใส่หลายบ่
ใส่ ห่วย 80 พุ้นเด้ กำเต็ม ปลดอาวุธ